สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกันนะคะ กับสระอะนะคะ เด็กๆทุกๆคนนะคะ คุณครูเชื่อว่ารู้จักสระอะแล้วนะคะ เมื่อเห็นสัญลักษณ์นี้ภาพนี้นะคะ ตามนี้เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ทันทีว่านี่คือสระ อะนะคะ ซึ่งสระอะมีเสียงสั้นนะคะ สระอะมีเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นอย่างเช่น ไปตามลูกศรข้อที่หนึ่งเลยนะคะ จอจาน สระอะ เด็กๆเห็นสระอะไหมคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นก็คือตัวจอจาน จอจานตัวนี้คือพยัญชนะต้นนะคะ แล้วสระอะมาอยู่ข้างหลัง เวลาอ่านอ่านสะกดคำอ่านว่า จออะ จะ อีกครั้งนะคะ จออะ จะ ต่อไปค่ะ ดูคำที่สองนะคะ นอหนูตัวสีดำนี้คือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ คอควายค่ะ เด็กๆข้ามมาคอควายก็เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ที่สองนะคะ สระอะ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมสระอะสีแดงนี้ก็คือสระอะนะคะ ที่เขียนไว้ข้างหลัง สระอะมีเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านสะกดคำคำนี้กันนะคะ นออะนะ คออะคะ นะคะ ต่อไปค่ะ สระอะนะคะ เด็กๆดูสระอะนะคะ สระอะเมื่อมีนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกด แบบที่หนึ่งจะเป็นสระอะตามด้วยพยัญชนะต้นเฉยๆ ไม่มีตัวสะกด ต่อไปเด็กๆมาดูแบบที่สองนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดมาข้างหลัง กอไก่คือพยัญชนะต้น สระอะ กออะ มีดอเด็กเข้ามา ดอเด็กตัวนี้แหละค่ะ เรียกว่าตัวสะกดนะคะ ดอเด็กเรียกว่าตัวสะกดอยู่ในแม่กด ซึ่งเด็กๆยังไม่ได้เรียนนะคะ เด็กๆได้เรียนไปเพียงมาตรากอกา มาตรากงอยู่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เด็กๆดูนะคะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะตัวนี้จะเปลี่ยนรูปนะคะ เปลี่ยนรูปไปนะคะ หรือที่คุณครูชอบบอกเด็กๆว่า เปลี่ยนร่าง แปลงร่างนั่นเองนะคะ ดูนะคะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาจะเปลี่ยนรูปหรือแปลงร่างเป็น เป็นอะไรคะ เด็กๆตอบพร้อมกันสิคะ แปลงร่างเป็นไม้หันอากาศค่ะ กอไก่พยัญชนะต้นกับดอเด็กตัวสะกดยังอยู่เหมือนเดิม ตัวที่เปลี่ยนร่างไปหรือเปลี่ยนรูปไปแปลงร่างไปนั่นก็คือสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ คุณครูจะใช้คำว่าเปลี่ยนรูปและก็แปลงร่างนะคะ เด็กๆไม่ต้องสับสนนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ ตอเต่าสระอะ กอไก่ ตอเต่าคือพยัญชนะต้น สระอะคือสระอะกอไก่คือตัวสะกดมาตรากก ซึ่งเด็กๆยังไม่ได้เรียน เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันต่อไปนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะก็จะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศนะคะ เด็กๆ ตอเต่าพยัญชนะต้นอยู่เหมือนเดิม กอไก่ตัวสะกดอยู่เหมือนเดิม ตัวที่เปลี่ยนรูปแปลงร่างไปนั่นก็คือสระอะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาอ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำสระอะเมื่อมีตัวสะกดตามครูนะคะ กออะดอกัด ตออะกอตัก เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เด็กๆได้รู้จักกับสระอะ เบื้องต้นกับคุณครูแอไปก่อนนะคะ พบกันในสองรูปแบบก็คือสระอะที่ตามด้วยพยัญชนะต้น และสระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะจำไว้ว่าสระอะเป็นเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะ แต่เมื่อสระอะมีตัวสะกดนะคะ มีตัวสะกดเข้ามาสระอะก็จะเปลี่ยนรูปหรือแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้สระอะเพิ่มเติม เพื่อความชัดเจนและเข้าใจยิ่งขึ้นกับคุณครูกีตาร์กันต่อนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับคุณครูกีตาร์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ข้อที่หนึ่ง
พบกับครูกีตาร์นะคะ
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา
วันนี้ครูกีตาร์จะพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักกับ
อีกครั้งนะคะ
สระอะเปลี่ยนรูปค่ะ
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา
จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสระอะเปลี่ยนรูปนะคะ
ก ภูผามีพ่อ
เรามาทบทวนสระอะกันก่อนค่ะ
ภูผามีแม่
สระอะเป็นสระเสียงสั้น
ขอ
สระอะเขียนข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ
ภูผามีพ่อ ภูผาไม่มีแม่
ตัวอย่างเช่น คำว่า กะ กอไก่
คอ ภูผาไม่มีพ่อ
สระอะ กออะ
ภูผาไม่มีแม่
กะ นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมสระอะกันเลยค่ะ
เด็กๆฟังข้อหนึ่งอีกครั้งนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา
เด็กๆฝึกอ่านตามครูกีตาร์นะคะ
ก
มะระ
ภูผามีพ่อ
มอม้า สระอะ
ภูผามีแม่
รอเรือ สระอะ
ขอ
มอ
ภูผามีพ่อ
อะ มะ
ภูผาไม่มีแม่
รออะ ระ มะระ
คอ ภูผาไม่มีพ่อ
กระทะ
ภูผาไม่มีแม่
กอไก่
เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ
รอเรือสระอะ ทอทหาร สระอะ กอรออะ กระ ทออะ ทะ กระทะ สระอะเปลี่ยนรูป สระอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศวางบนพยัญชนะต้น และตามด้วยตัวสะกดนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่เห็นภาพ วันนี้นะคะ ครูกีตาร์มีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ลองฝึกอ่านกันค่ะ เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ พยัญชนะต้น กอไก่ สระ สระอะ ตัวสะกด ดอเด็ก กอ อะ ดอ กัด พยัญชนะต้น วอแหวน สระ สระอะ ตัวสะกด ดอเด็ก วอ อะ ดอ วัด พยัญชนะต้น ผอผึ้ง สระ สระอะ ตัวสะกด กอไก่ ผอ อะ กอ ผัก พยัญชนะต้น รอเรือ ตัวสระ สระอะ ตัวสะกด กอไก่ รอ อะ กอ รัก พยัญชนะต้น รอเรือ สระ สระอะ ตัวสะกด งองู รอ อะ งอ รัง พยัญชนะต้น ฟอฟัน สระ สระอะ ตัวสะกด งองู ฟอ อะ งอ ฟัง พยัญชนะต้น ขอไข่ สระ สระอะ ตัวสะกด นอหนู ขอ อะ นอ ขัน พยัญชนะต้น ฟอฟัน สระ สระอะ ตัวสะกด นอหนู ฟอ อะ นอ ฟัน พยัญชนะต้น ตอเต่า สระ สระอะ ตัวสะกด บอใบไม้ ตอ อะ บอ ตับ พยัญชนะต้น สอเสือ สระ สระอะ ตัวสะกด บอใบไม้ สอ อะ บอ สับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ สระอะเมื่อมีตัวสะกด เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เช่นคำว่า กัน สะกดได้ว่า ก อะ นอ กัน โดยจะเขียนไม้หันอากาศนะคะ ไว้บนพยัญชนะต้น และสะกดด้วยนอหนูนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับสระอะเปลี่ยนรูปไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูกีตาร์ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ